โดยมีไฮไลท์เด็ดเป็นมินิคอนเสิร์ตเก๋ๆจากพี่หมาก พี่มิ้น พี่ณเดชน์คิ้วเข้ม ที่นำเพลงฮิตๆน่ารักน่ารักอย่างรักหรือไม่รักโลกล้านปีมาขยับคอ โชว์เสียงเพลงให้กับน้องๆได้ร้องแล้วก็เต้นตามกันด้วยล่ะค่ะ
บอกหน่อยสิรักหรือไม่รักถ้าเธอรักถึงได้ไม่รักมันต้องเข้าใจเราไว้คู่กัน
โอ้โห เอาละค่ะท้ายนี้นะคะ ผู้จัดใจดีอย่างพี่จ๋ายศินีก็ขึ้นเวทีกล่าวสวัสดีแล้วก็อวยพรน้องๆ พร้อมกับมอบเงินบริจาคจำนวนหนึ่งนะคะ ให้มูลนิธิคุยุ่นนะคะ พี่ๆก็ยังมอบของที่ระลึก พร้อมกับแชะภาพเป็นที่ระลึกไว้ดูต่างหน้ากันอีกด้วยล่ะค่ะ
แฟนคลับนะครับได้กันครบหรือยัง
ใช่รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะเพราะว่าน้องๆ
ใช่
นอกจากจะมาสนุกกันก็ยังมาช่วยกันทำบุญคือมาช่วยกันป้อนข้าวน้องๆ
อืม
แล้วก็ตักไอติมแบบแจกของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นเกมกันเป็นกันเอง
เล่นเกม
วันนี้สนุกมากฮะ ถึงอากาศร้อนแต่ว่าพวกเราไม่ร้อนเลย
ใช่
อืม เพราะว่าทุกคนเนี่ย
แต่เหงื่อออก
<laughs> ทุกคนเนี่ยแบบช่วยกันอย่างเต็มที่ฮะ ทั้งแฟนๆแล้วก็น้องๆที่บ้านครูยุ่นนี้
ถ้ามีเวลาว่างก็อยากจะมาอีกครับ
มาอีกเรื่อยๆ แน่นอนค่ะอือฮึ
สนุกดี ก็รู้สึกว่าเออดีเนาะเขาจำเราได้ก็ภูมิใจ
ก็มีโทรศัพท์มาบ้างญาติๆแล้วก็มีเอ่อคนแถวบ้านเหมือนกันนะฮะเรียกว่านาวาเอ่อเพื่อนโทรมาก็สวัสดีนาวาอะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ก็มีบอกว่าทำไมข้าวหอมถึงปล่อยให้ละตีรังแกขนาดนั้น เอาไปขังลงสีทำไมไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเป็นคุณป้ามาทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
น่ารักค่ะ แล้วก็เป็นกันกันเองมาก ๆ เลยค่ะ แล้วตลกด้วยค่ะ แล้วก็จะติดตามต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นยังไงคะ เห็นความน่ารักแล้วก็ใจดีของน้องๆสาม